ตั้งใจว่าอยากจะไป เมืองนอกค่ะอยากลองเปลี่ยนสายงานค่ะ แล้วก็เปิดธุรกิจเป็นของตัวเองได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมัดนะคะ มนทิชาทองจิตติค่ะ ตอนนี้อายุ 36 แล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้ทำงานอยู่ที่โรงแรมอาคิรานิมมานเชียงใหม่นะคะ เป็นพนักงานเสิร์ฟค่ะ รู้จักช่องทางจาก Facebook ค่ะ พอดีน้องแชร์มาให้ค่ะ เพราะว่าอยากลองเปลี่ยนสายงานค่ะ แล้วก็ตั้งใจว่าอยากจะไปเมืองนอกค่ะ เปิดธุรกิจของตัวเองได้ค่ะ สำหรับสถานที่เรียนนะคะ ก็คือค่อนข้างจะสะอาดค่ะ แล้วก็มีที่จอดรถค่ะ อุปกรณ์ทั้งหลายก็จะเป็นค่อนข้างใหม่ค่ะ เพื่อนที่เรียนด้วยก็น่ารักค่ะ แล้วก็คุณครูก็สอนดี แล้วก็เข้าใจง่ายค่ะ